Sorry sorry sorry
I'm out of here. Get lost.
One enemy
มันง่ายจังวะตัวเนี้ย
Spike down B.
มาเราจะไม่ยอมแพ้กับตัวใหม่เว้ยถึงเราจะเล่นแล้วแม่งก็ถึงผมจะเล่นตัวใหม่ไปสามตาแล้วแม่งแพ้เกือบหมดแต่ว่าไม่เป็นไรเว้ยคนเรามันมีแบดเว้ย Let's go man let's go <coughs> ไว้ใจเย็นอ่ะผม
พี่เล่นบีมสโต
เราผมใจเย็นหิวเหรอกินตีนไหมหยอกหยอกโอ้โหใจเย็นเองใจเย็นก่อนเดี๋ยวน้องกัน
I'm out of here.
Plant plant เลย plant เลย plant เลย One inside โอ้โหปืนมันแรงจังวะเดี๋ยว one Reyna here Reyna heaven Reyna heaven
Spike planted.
Yeah, I want to push man.
มาขโมยเจ็ตผมแล้วมันก็มาเดียว
No man, so many, so many. Two more, two more.
Watch out.
เอาตอนนี้
Reload. Go, go, go.
Chamber here.
One enemy remaining. Spike down mid. Last player standing.
เออ top mid top mid top mid พี่กำลังกระโดดแบบเป็นจิงโจ้เลย
Throw that.
Two thousand years later.
แต่ว่าใครไม่ได้เล่นอ่ะพี่ลบ
I'm out of here.
Spike down
เดี๋ยวโชคกับบ้อมไป one tap good shot man.
One enemy remaining.
One more more nice.
Bro, you also pro, man.
Nice man, nice man, nice one, nice one.
We need smoke, bro.
Yeah, smoke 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 เลย
Wait wait.
Nice, nice, nice.
Gotta go.
โอ้โหแม่งเอ้ย
You want to play? Let's play.
โอ้โห
A, it's A, smoke A, smoke A.
I'm fast as fuck, boy.
One enemy remaining.
Shot, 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 shot.
A.
Dead, dead, dead.
<laughs> Epic player, you know man.
Rushed it. I'm out of here.
ไอ พี ไอ พี ไอ พี
ตาเราก่อนต้องแล้วพี่มาแล้ว โอ้ I hate this guy man.
Coming through.
Chill, chill, come
Watch out.
Last player standing.
Oh my god, bro.
Spike down mid.
This guy so gay, bro.
Oh man, so fast, you see? Oh my god ไอ้มันมาไปยังวะ
เรา
เกมอะไรวะเนี่ย เกม <laughs> วาโลเออเอเปกต้องใช่ว่าวาโลเปกอะวาโลเปกมันไม่ใช่เกมวาโลนะครับตั้งแต่มันเพิ่มตัวนี้เข้ามา
คือ ไอ พี โดนแท็ก
I think mid, mid link, mid link, two at least.
This way. Take this. Go, go, go.
<laughs>
Bro, Neon broken, bro. What the fuck?
Yeah man, yeah, my man, my man.
One enemy remaining.
No, it's short. What the fuck?
Oh,
Spectre
forty, forty.
มันยังมีนักคนเล่น Spectre อย่างนี้อีกเหรอวะบนบนโลกอ่ะผมถามจริง
Here we go.
A, A main, A main. Many.
เออ
So many A main?
เอาพี่แอนเหรอ
เออพี่เปิดแบบว่าพี่เป็น
In, in, in.
พี่เป็นอันเนี้ยนิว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 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ พี่เป็นพี่เป็นนนทกนิวเพชร
I'm out of here.
เฮ้ยติดจะหมดแล้ว
Spike down A.
วู้ติดหมด
One enemy remaining.
This way. Watch out. That was their
Easy, easy, easy. Good game, good game.
Yeah, easy man. Good game, good game man. Good game, good game. พี่เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเติมมันนภาเว้ยเพราะว่า
แล้วนั่งเรียน
มันไม่สวยอะเรียนเรียนเรียนกันเหรอ <laughs> นี่เป็นไงไอ้ต้าน้องรักของทุกคนอ่ะแม่งดูมันทำนี่น่ะเล่นเกมไปด้วยเรียนไปด้วยเดี๋ยว record record record
I'm out of here. Get lost.
One enemy remaining.
มันง่ายจังวะตัวเนี้ย
Spike down B.
แต่ไอ้เสียงอาจารย์เองโคตรดังเลยเองแบบว่าเองบอกอาจารย์เองเงียบได้ป่าวะน้องบอกว่าอาจารย์เงียบหน่อยได้ไหม
Shut the fuck up อย่างเงี้ยพี่
โอ้เองพูดแรงไปเองบอกว่าอาจารย์ can you uh quiet please I play game right now.
โอเคพี่
<laughs> ผมแบบว่าผมเรียนจบแล้วนะครับผมถึงมาเล่นเกมแบบไม่เหมือนไอ้ต้าไอ้ต้าแม่งเล่นไปด้วยเรียนไปด้วยตัวอย่างที่ไม่ดีครับไม่ควรทำไม่ควรทำวันแต่ nice one ก็ต้าเก่งเหรอโอ้โหไอ้ต้ามันทำอะไรสองอย่างพร้อมกันครับมันแบบว่ามันผมว่ามันไม่ใช่เว้ยไอ้ต้ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเว้ย <coughs> พี่ทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยโอ้โหเยี่ยมครับเป็นพี่นะผมเช็คชื่อเขาไม่ได้สอนว่างโอเคไอ้ต้าเอออ๋อไอ้ต้าอ๋อไอ้ต้าเช็คชื่อเฉยครับไม่คือไอ้ต้าเป็นนักเรียนดีเด่นครับอันนี้พูดก็พูดนะไอ้ต้าแบบว่าถึงแบบว่ามันเรียนอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันมันเรียนเก่งนะเอาจริงๆอะแบบว่าเล่นเกมก็เก่งเรียนก็เก่งแต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวคือลืมเขาไม่ได้เออ go A go A go A
There.
เอ้ย go B I mean B I mean B come come ซัว
There. Yes.
แรงจัง
Whatever they're doing, I like it.
ทำงานไปด้วยดูทีไปด้วยพี่เคยทำดูช่อง voicezan โอ้ยถ้าดูช่อง voicezan สามารถทำได้ครับไม่เป็นไรครับผมแต่ดูช่องอื่นทำไม่ได้ครับ
Reloading. Take this. I'm out of here.
โอ้โหพี่ดิฟไม่ได้ดิฟไงแล้ววะน้อง
Chamber.
Gotta go.
ไอ พี โดนเบส
ใครเบรกวะ
Spectre, Spectre.
เอ่อเลน่า
เข้าใส่มาเข้าใส่มา
Gotta go.
กดผิดนึกว่าเจ็ตแม่งจะกดแดด
Go B bo. I don't bo.
Go away.
Shoot the recon for me, please.
Concealment. Blocking vision. Go, go, go.
โอ้สองตัวพี่
Go, go, go.
Go, go, blind, blind.
เออ Jett don't know how to entry.
Coming through.
Jett go เลย
เฮ้ย stun ตัวเองอีกผมไม่ไหวป่าวะ
Ace, ace, go.
One enemy remaining.
No, it's my ace, man.
Nice shot.
It's my ace. Wait, he's
So unlucky,
Oh my god, my ace.
forty as well.
พี่เล่น slow motion อยู่ รอพี่แป๊บเอ้ยแต่ Chamber here, Chamber here.
They're dead. Go, go, go.
Dead ไง เออ one more, one more mid, one more mid.
A few moments later.
Maybe heaven now, I don't know. เฮ้ย heaven, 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 heaven ชัวร์ผมว่า sense เกมผมมาเว้ย เฮ้ย What the fuck, heaven? Who say heaven? Tell me. เอต้า why you say heaven?
You say heaven.
No, not me.
The symphony of death.
ใครแม่งพูด heaven วะไอ้ต้าแกพูด heaven เพื่ออะไรเฮ้ย heaven, heaven, heaven ได้เวลานนทกนิ้วเพชร
Reloading. Need that back. Blocking vision.
โอ้ดูมันดูมัน transfer ผมดิ
โอ้โหไอ้ต้าปืนพี่แม่งเหมือนพี่เหมือนพี่ยิงโอดินเลยอะปืนพี่มันแบบว่ามันแรงเกินกว่าน้องไม่ได้บอกว่าแบบแรงมากอะแบบคือแบบโคตรแรงอะ Nice shot, my friend. แม่งเอ้ยนนทกนิ้วเพชรแม่งไม่เห็นแรงเหมือนในโอ้ย
Remaining.
Only one, only one, nice one, guy. Wait, wait, you have five bullet.
Last player standing.
Nice จีมัน
Attackers win.
ulti เลยพี่นี่ไงพี่ ulti เลยแต่ว่า ulti พี่เบาจัดเลย
Bro, thank you for the game. Love you.
Yeah, thank you, man, love you too. ทำไมวันนี้ผอมเหรอไม่ผอมทุกวัน
When I gotta live, when I gotta die.